ชมจระเข้อย่างใกล้ชิด
ใกล้ชิด
รับประกันความปลอดภัย เน้นหนีไม่เน้นดู เน้นหนีไม่เน้นดู
ไม่เน้นดู
ถ้าจะดูให้มันฮาคลิปนี้มันก็ฮาอยู่นะคะคุณนาสำหรับคลิปของครีเอเตอร์สาวไทย ช่องนัชชา เอ็น ซี เอส ที่ได้ทำคลิปรีวิวสวนสัตว์ของประเทศกัมพูชา ซึ่งเนื้อหาก็จะเป็นประมาณว่าคนที่เข้าไปชมสามารถให้อาหารสัตว์ต่างๆได้อย่างใกล้ชิด แล้วก็เป็นส่วนตัวมาก ไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาวุ่นวายตลอดการชม พร้อมทั้งเชิญชวนให้คนไปเที่ยวกันเยอะๆด้วย
รีวิวสวนสัตว์กัมพูชาเป็นยังไงไปดู กล้วยหวีละหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์เท่ากับ สามสิบห้า บาท ให้อาหารได้ เอ๊ะ เหมือนมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ อุ้ย ให้อาหารได้อย่างใกล้ชิด ชมจระเข้อย่างใกล้ชิด สวนสัตว์จะเหมือนอยู่ในป่าจริงๆ รับประกันความปลอดภัย เน้นหนีไม่เน้นดู เจ้าหน้าที่ไม่มี เน้นหนีอย่างเดียว เห็นหมีไหม
เห็นหมีจ้า
มีมุมถ่ายรูปสวยๆ ที่นี่พนมตาเมาซูโลจิคอล ประเทศกัมพูชา มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ บาย
หลายคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ต่างก็ไม่ได้คิดอะไรเข้ามาคอมเมนต์ในแนวขำขัน แต่สุดท้ายก็มีดราม่าจนได้ เมื่อชาวกัมพูชาเกิดความไม่พอใจ เข้ามาคอมเมนต์คลิปดังกล่าว ซึ่งแปลเป็นไทยได้ประมาณว่า ไม่ชอบก็อย่ามาล้อเล่น ไม่ชอบก็อย่ามา นอกจากนี้ยังมีคนมาคอมเมนต์ยืนยันว่า มีเจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยตลอด ไม่ได้เป็นอย่างที่เจ้าของคลิปรีวิว ถ้ามาแล้วไม่สบายใจไม่ต้องมา บางก็ถามว่านี่มาเที่ยวหรือมาดูถูกบอกเลยว่าชาวกัมพูชาบางส่วนออกอาการเดือดสุดๆ ซึ่งทางด้านของนัชชาเจ้าของคลิป ก็บอกว่าเน้นฮาไม่เน้นเครียด ใครไม่ฮาก็ปล่อยให้เป็นปัญหาของเขา จบดราม่าไปเลยจ้า
รีวิวสวนสัตว์กัมพูชาเป็นยังไงไปดู กล้วยหวีละหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์เท่ากับ สามสิบห้า บาท ให้อาหารได้ เอ๊ะ เหมือนมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ อุ้ย ให้อาหารได้อย่างใกล้ชิด ชมจระเข้อย่างใกล้ชิด สวนสัตว์จะเหมือนอยู่ในป่าจริงๆ รับประกันความปลอดภัย เน้นหนีไม่เน้นดู เจ้าหน้าที่ไม่มี เน้นหนีอย่างเดียว เห็นหมีไหม
เห็นหมีจ้า
มีมุมถ่ายรูปสวยๆ ที่นี่พนมตาเมาซูโลจิคอล ประเทศกัมพูชา มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ บาย